ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ2ระบบนะราคาก็ตามในรูปเลยนะครับดูไว้ก่อนนะครับนะใครที่อยากเติมแบบอัตโนมัติหรือเติมเองนะครับ นี่เลยนะครับกดเลข1เลยนะครับเติมเองได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้ทางร้านเติมให้นะครับก็อาจจะถูกลงนิดหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เพื่อนกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ AS มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับนะเพื่อนๆเห็นไหมครับอะไรเนี่ยครับ 4.5M HK อันนี้คือไนท์นะครับไม่ใช่สไนนะ อันนี้คือไนท์นะครับนะผมจะไปบอกนะครับว่า วิธีฟาร์มไนท์แบบตีกระจายทำยังไงนะครับ เราจะเห็นเลยพวกสไนมันจะยิงกระจายใช่ไหมครับแต่ไนท์เรามีนะครับตีกระจายนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเข้าไปดูกันเลยนะครับ ผมก็ลองฟาร์มนะครับที่จริงผมใช้สไนฟาร์มนะครับผมก็ขี้เกียจอ่ะผมแบบอยากเอาไนท์ฟาร์มบ้างนะครับขี้เกียจนะ แต่สำหรับใครที่แบบ เฮ้ยการ์ดตกด้วยยิดขี้การ์ดตกเหรอ ไหนอ่ะ โอ้โหการ์ดตกครับโอ้โหอันนี้มันถูก <laughs> ได้การ์ดมา4ใบนะครับ ได้การ์ดมา4ใบนะครับ นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับได้อันนี้ด้วยนะครับ <laughs> ได้6อันนะ กับเงินอีก 4.5M นะครับ โอเคเนาะก็สวยอยู่นะครับ นะ ทำยังไงนะครับดูผมจะลองไงฟาร์มให้ดูก่อนนะครับผมจะกดฟาร์มทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับดูครับ ตีกระจายนะครับ เดี๋ยวลองไปหามอนเยอะๆก่อนนี่นะครับฟาดเป้าเห็นไหม ตีกระจายครับ เห็นไหม นี่นะครับ นี่เอากลุ่มนี้แล้วกัน อันนี้คือผมเบิ้ลไวเกินไปนะครับ เห็นไหมครับกระจายครับแต่มันจะกระจายไม่กว้างนะครับมันจะกระจายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าโอเคเลยนะครับมันมากนะครับ ผมจำได้ว่า ผมฟาร์มอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอ ทำ <laughs> ไมผมเดินไปมุมนู้นอ่ะอ๋อคนน่าจะมาฟาร์มเยอะนะครับ นะนี่คนน่าจะมาฟาร์มเยอะนะครับ มันก็เลยเดินไปมุมดูคนนี้เดี๋ยวผมดูคนนี้ก่อนเขามีการ์ดตีกระจายไหมไม่มีครับ ไม่มีการ์ดตีกระจายนะครับนี่ผมจะลองตี2ตัวนี้นะครับ อ่ะมันเดินนี้ก่อน ผมจะหาตัวใกล้ๆกันตีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหม <laughs> มันตีอ่ะ เห็นไหมครับโอ้โหยึดเข้โคตรเท่ครับ นี่ผมจะตี3เลยนะครับ เห็นไหม กระจายครับ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปกลับก่อนไปเปลี่ยนพ่อค้า ขายของก่อนนะครับ ได้ 4.5M เลยนะครับเพื่อนๆอันขนาดผมฟาร์มอยู่มุมนี้นะ เพราะว่าถ้าฟาร์มอีกมุมหนึ่งอ่ะมันจะได้เยอะนะครับ พ่อค้าสำหรับใครที่ไม่มีสไนนะครับ แต่ผมคงไม่เปลี่ยนเป็นสไนหรอกครับเพราะว่า ฟาร์มใกล้ๆไอ้ ฟาร์มใกล้ๆสไนเลยนะครับ นะ แอดไอ้ ไนคีเรานะครับเช็ดเข้โคตรโหดนะครับอ๋อติดวิแต่ก่อนนี้กดได้เลยนะครับปัจจุบันนี้ติด30วินะ ไม่รู้จะเอามาทำไมเนี่ย30วิเนี่ยโอ้โหเพื่อน30วิจริงๆเหรอ โอเค อ่ะผมจะ ให้ดูการ์ดก่อนเลยนะครับการ์ดใบไหนนะครับเพื่อนๆจะได้แบบเห็นนะครับ ผมจะได้ถอดออก ใบนี้นะครับ นี่ใบนี้เลยนะครับ เอาไว้ลงดันการ์ดก็ได้นะครับมันจะทำให้เราตีกระจายนะครับเห็นไหมเนี่ยใบนี้คุณสมบัติใบนี้เลยนะครับมันจะเพิ่มฮิตให้เรา10แล้วก็ สร้างความเสียหายต่อ monster ทั้งหมด 10% นะครับทั้งหมดเลยนะย้ำนะครับทั้งหมด 10% เลยนะครับอ่ะ โคตรเท่ครับ ตีพวกมอนพวกอะไรก็ 10% เลยนะครับนะรวมทั้ง MVP อะไรด้วยนะครับทุกอย่างครับ ทั้งหมดครับมันบอกเขียนทั้งหมดเลย 10% นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดความเสียหายเป้าหมาย รอบๆตัวเราอะครับ เมื่อโจมตีระยะประชิดนะครับสไนอ่ะ เมื่อเรายิงกระจายนะครับดอกข้างๆอ่ะมันจะเบากว่านะครับแต่อันนี้ damage เท่ากันเลยนะครับ damage เท่ากับที่เราตีจริงเลยนะครับนะสมมุติเราตี 1M รอบๆก็โดน 1M เลยนะครับโคตรเท่นะครับการ์ดใบนี้ นะสำหรับใครที่ไม่มีก็ สำหรับใครที่แบบ ไม่มีสไนนะครับแบบสายฟาร์มนะครับล่ามินิสายฟาร์มเหมือนผมเนี่ย พลาดไม่ได้การ์ดใบนี้นะครับจัดเต็มเลยนะครับเห็นไหมราคาก็ไม่แพงนะ ไม่แพงนะครับเก็บเงินซื้อได้นะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับ 329M นะครับ นะ หัวใจหลักเลยนะครับของไนท์ครินะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับ การ์ดอันนี้คือจำเป็นมากนะครับใบนี้นะครับนี่ ใบนี้คือตีดูดเลือดนะครับมันจะทำให้เราเลือดเด้งนะครับปึ๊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 บครับ นะผมไปดูมินิก่อนนะครับ โอ้โหน่าจะ เสร็จหมดแล้วนะครับ ไม่น่าเหลือนะครับมาตัวนี้ถ้าใครสนใจผม ขายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกล่าบอสผมก็จะใส่เป็นการ์ด การ์ดใบนี้แหละครับ นะเพราะว่ามัน โจมตีเพิ่ม damage อีก 10% นะครับใส่2ใบนี่เลยนะครับขี้เกียจถอดนะถอดค่าถอดแพงมาก ผมจะกดให้ดูนะครับว่าค่าถอดเท่าไหร่โอ้โหโคตรโหดนะครับค่าถอด ใช้เงิน 100,000 นะครับถอดแพงเกินนะครับ นะตัวนี้ก็ปล่อยนะครับถ้าใครสนใจก็ IB มาได้นะครับ นี่ครับถ้าล่าบอสผมก็จะใส่เป็นโลบอสบวก10นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไปดู อ๋อตัวนี้ผมไม่ได้โพสต์ขายในเพจนะครับนะ ตัวนี้ไม่ได้โพสต์ขายในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้อีกตัวผมดึงของตัวนี้ให้ก่อนนะครับเนี่ยดึงของตัวนี้ให้
市場は常に変化している。
แล้วผมก็จะเอามาทำกล้ามบวก10นะครับ
公平かつ公開的である。
เอามาทำเสื้อกล้ามบวก10ก็น่าจะจบแล้วนะครับนะก็น่าจะแบบสวยๆแล้วนะครับการ์ดบอส2ใบครบ ประดับ8รองเท้า8เสื้อ10โล่10ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้น่าจะปล่อยอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับนะ 7,000 กว่าบาทถ้าใครสนใจก็ไปดูใน ไอ ประทักไปในไลน์หรือเพจได้นะครับเพราะว่าผมตัวนี้ผมเล่นอยู่นะครับตัวที่ผมเล่นนะครับตัวนี้ ผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้แบบปล่อยขายแบบละเอียดนะครับนะถ้าใครสนใจก็ไปดูในเพจถ้าใครสนใจก็ทักไปในเพจหรือไลน์ได้นะครับ นะรูนครบเลยนะครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับมีรูนแปลงร่างนะแปลงเลยจวดเห็นไหมไม่ต้องไปกดตีอะไรนะครับแปลงร่างเลยนะครับ เคสอันนี้ผมก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ เคสอันนี้ผม เห็นไหมขาดอยู่อันเดียวนี่นะครับ อันนี้ก็คือเคสเป็นเคสรายวันนะครับมันให้เราทำกระเป๋านกฮูกเนี่ยครับ ให้จบนะครับ นะแต่ผมไม่รู้ว่าผมทำไปทำมาแล้วมันอยู่เท่าเดิมอ่ะผมไม่เข้าใจนะ ไม่ให้ผมทำกี่วันเนี่ยทำเป็นเดือนเหรอ นะ <laughs> งงมากเลยนะครับ หาตีมินิก่อนนะ มินิมันตัวแบบดีๆเขาก็ตีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองไอ้ มินิดีๆเขาตีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปลองฟาโฟปลอมนะมันจะได้กี่ M ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ อ่ะแล้วผมจะไปลองดูแล้วกันโอ้โหผมไม่อยากเปลี่ยนการ์ดเลยแพงจัด ค่าเปลี่ยนการ์ดนี่ผมบอกเลยว่าไส้แตกนะครับ โหดเกิน เดี๋ยวดูก่อน เปลี่ยนใส่การ์ดเรียบร้อยให้ครบนะครับ โอเค อ่ะใส่นี่แล้วกัน ขี้เกียจถอดนะครับ มันจะยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหบิงครับ บิงอย่างโหด <laughs> บิงเข้าหลุมนี้ยากมากนะครับเพราะยังอยู่นะครับยังอยู่ เดี๋ยวผมจะลอง full buff แล้วกันนะครับ จะได้เห็น damage แบบเข้มๆเลยนะครับว่ากี่ M นะครับ ก็กินเป็นอาหารเพน แล้วก็ strength ทุกอย่าง B หมดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ หินขนาดพลาดไม่ได้เลยนะครับต้องใช้นะครับหินขนาด ไม่งั้นตีไม่เข้านะครับเนี่ยกดตัวนี้ก็ได้นะครับ นะ หรือจะกดตัวนี้ก็ได้นะครับ เท่ากันหมดนะครับแต่ผมจะกดเป็นตัวนี้แล้วกันถูกดี แล้วก็กด ATK 400 นะครับ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือของยังไม่สุดนะครับ กดอะไรก่อนลืมแล้ว <laughs> โอเคนะครับอาจจะงงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ กดโซ่ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กดแปลงร่าง เอ้าก็ได้อยู่นะครับ อยู่ประมาณ 3M กว่านะครับ นะ 3M กว่านี้ไม่มีรูนนะครับไม่มีรูนคีนะ เห็นไหมรูนไม่มีนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเฮ้ยผมน่าจะกดผิดนะครับ เอาใหม่นะครับผมกดผิดแน่เลย ถ้ากดผิดนี่ damage หายเลยนะครับ ไม่น่ากดผิดแล้วหรือว่าผมไม่มี rune คีเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมจะลองกดใหม่ดูนะครับ อาจจะน่าจะกดผิดนะครับ เราต้องกดแปลงร่างก่อนโซ่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอให้แปลงร่างผมรีก่อนนะ แปลงร่าง แล้วก็กด โซ่ แล้วก็กด รีคอร์แล้วก็กดบัฟ แล้วก็ฟาด 5,800,000แล้วนะครับเมื่อกี้ 5M8 นะครับน่าจะกดผิด <laughs> 5M8 นะครับอันนี้คือไม่มีรูนคีนะครับ 5M8 นี่ไม่มีรูนคีนะถ้ามีรูนคีก็อยู่ประมาณ 10M ประมาณนั้นนะครับเนี่ย รูนมีแค่นี้นะครับ นะ ถ้ามีไอ้ รูนคีก็น่าจะเพิ่มไปอีกนะครับ ผมยังไม่ได้รีอันนี้เลยนะครับนะผมน่าจะรีอันนี้ให้เป็นคี damage ตันนะครับ แล้วก็ MATK ตันนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเติมอีกประมาณ600 บาทนะครับเพื่อจะไปมารีนะครับมันก็จะแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคนะครับ ผมพอดีก็ได้ไปทำของมาแล้วนะครับ พอดีมันไม่แล้วอะครับมันไม่แล้วนะ พอดีผมก็ได้ไปทำไอ้ ฮาปี้ดาวมานะครับนะทุกๆ 6 อินเราจะได้ 0.1 ATK MATK นะครับ คือดีมากนะครับการ์ดนี้นะครับ ก็ใส่ Enchant นะครับ100 100ฝั่งขวานี้ก็ใส่นะครับ มีนะครับ ฝั่งขวานี้ทำให้แรงขึ้นนะครับ ต้องใส่นะครับ ผมก็ใส่มานิดนึงนะครับ ผมก็ขอเปลี่ยนการ์ดก่อนนะครับ มีตังเปลี่ยนการ์ดไว้เนี่ย โอเค จะไปลอง เมื่อกี้ที่ผมลองไปเท่าไหร่นะ 5M8 ใช่ไหมครับ มาดูกันนะครับว่า ผมทำการ์ดแล้วก็ได้ไอ้ rune คิมานะครับ ซึ่งต่ำซึ่งอยู่กลางๆนะ ไม่ถึงกับต่ำมากอยู่กลางๆนะครับ มา แต่ก่อนอื่นผมขอรี status ก่อนนะครับ
願いを言いなさい。バルハラの光が
นะขอรี status ก่อน
そなたたちを照らしま。我らはさあ
เพราะว่าของผมมันเป็นสายซุปโนใช่ไหมครับผมจะรีสีแดง
聖なる光を浴びて祈りましょう。
ผมจะรีสีแดงกับ สีเหลืองก็แล้วกันนะครับ ขอรีสีแดงก่อนแล้วกัน มันจะใช้ 60 นะครับ รีเติมโอเค แล้วก็ขอรีสีเหลืองอีก แล้วก็กดเลือกนะครับ ว่าจะรีสีไหนผมก็จะรีสีเหลืองอีกอันนึง โอเคนะครับ น่าจะรี2อันนี้ อันดับแรกที่ลงนะครับ เล็งไปใส่ MATK เลยนะครับนะนี่นะครับ ต้องอัดให้เต็มนะครับเพื่อนๆมันจะเต็มอยู่ประมาณ 40 นะครับ ก็อัดไปเลยนะครับ 40 โอเค พอเต็ม 40 ปุ๊บ ก็ค่าเพนนะครับ ค่าเพนเต็ม 40 นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมเนี่ย เมื่อค่าเพนเสร็จแล้ว ไปค่า crit damage ครับ สำหรับคนเล่นสาย crit damage นะครับ เมื่อค่า crit damage เสร็จ ATK มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ผมลงเป็นไร้ธาตุแล้วกันนะครับ ไร้ธาตุอีก 40 นะครับ เพราะว่าไนท์เราอะตีไร้ธาตุนะครับ จากนั้นก็มาลง M จากนั้นก็มาลง ATK แล้วกัน เอาสักหน่อยนะครับ เอาสักหน่อย เฮ้ย พอเฉยนะครับ เคพอเฉย ก็ลงเป็นอันนี้นะครับ ได้แค่ 5 ก็น่าจะโอเคแล้ว จากนั้นผมจะลงเป็นธาตุ นี่นะครับ 40 นะครับ เพราะว่าดาบเราตีเป็นธาตุโพลีนะครับ อัดไปเลยนะครับ 40 โอเค จากนั้นก็ลงเป็นตีธาตุ dark 40 จากนั้นก็ลงเป็นตีเป็นพวกธาตุนะครับ เราตีธาตุไหนบ่อยแล้วก็ลงธาตุนั้นนะครับ ส่วนผมจะลงเป็น ผมลงเป็นธาตุไหนดีอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นธาตุลม เอาเป็นธาตุลมแล้วกัน
我らはそなたたちにバルハラの光が
ผมจะเป็นธาตุลมก่อนนะครับ
そなたたちを照らしますように。
อันแรกเลยนะครับ อัดไปเต็ม40นะครับ ผมใช้ธาตุนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อีก40แล้วกัน ส่วนดินกับไฟเอาไว้ที่หลังเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ นะ เอาผมก็เอาแค่ ต่อไปก็เป็นธาตุไฟแล้วกันนะครับ เผื่อได้ใช้นะ จากนั้นก็มาธาตุดินนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไป เราไปลุยกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ จาก 5M8 นะครับ ผมต้องปรับเป็นในไอ้นี้ไอ้แบบดูแบบคร่าวๆนะครับ จะได้แบบดูง่ายนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ยาวๆ ความรู้แน่นเลยนะครับ คร่าวๆนี้นะครับ กินอาหารก่อนนะครับ สเต็ง AGI อินนะครับ แล้วก็ลัก แล้วก็กินอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค อัพ stack อย่างเนี้ย โอ้โห ลืมอัพ stack เย็ดเค <laughs> โอ้โห ลืมอัพ stack นะครับ ผมก็ว่าอยู่ ผมลืมอัพ ผมลืมอะไรนะ ก็อัพ stack ก็อัพไปเลยนะครับ ผมลง INT ไป 59 เลยนะครับ ก็ดูตามผมไปเลยนะครับ 59 ให้เรากด buff หนึ่งทีนะครับ เราจะได้รู้นะครับ ว่าเราจะอัพอะไรต่อ จากนั้นผมก็มาลง AGI ก่อนนะครับ เฮ้ย AGI มัน กดอันเดียวมันก็ได้ 480 เอาไว้สัก 10 แล้วกัน ไว้สัก 10 นะ กันไว้นะครับ ก็ลงเป็นเด็กนะครับ เด็กผมลงสัก100เลยนะครับ กลัวมันวืดนะครับ เอ้ย เด็กเอาสัก 80 แล้วกัน เด็ก80แล้วก็ลักนี่ต้องโอ้โหลงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่โล่คินะครับเราต้องลงลักเยอะมากนะครับ เอาสัก130แล้วกัน ผมจะลงลัก130แล้วก็ลงสเต็งนะครับที่เหลือ ลงสเต็งสัก100ก็พอนะครับ แล้วก็มาลงวิทจังหน่อยนะครับ อันนี้คือ เอาแบบสเต็ปผมเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ มา ใครที่แบบต่างจากผม ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับมันสลับสับเปลี่ยนได้หมดนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ กด หินขนาดนะครับ แล้วก็กด ATK 400 โอเค จากนั้น ก็กดแปลงร่าง แล้วก็กด บัฟก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็กด อันนี้แล้วก็กดนี่ กดบัฟอีก แล้วก็ฟาดเลยนะครับ9ล้านนะครับ นะ ขึ้นมา 9M นะครับ อันนี้คือยังไม่สุดนะครับดันได้อีกเรื่อยๆนะครับ แต่ 9M นี่ผมก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆนะเรายังดันไปได้อีกนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนหางเป็นหางอื่นอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ เซต ตีบอสแล้วกันนะครับ เอาเป็นหลังบอส แล้วก็หางบอสนะครับ มาดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะไหม โอเค เดี๋ยวรอมันรีแปลงร่างแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้คลิปนี้น่าจะ20 นาทีนะครับโคตรนานเลยนะ โอเคขาดอีกนิดเดียวนะครับ เอ้าผมไปลงตีนะครับโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปหลงตีนะครับลืม ผมกะจะกดหยุดแล้วมันไปตีเองนะครับโอเค มาแปลงร่างก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดโซ่ไป แล้วก็กดอันนี้ต่อ กดอันนี้แล้วก็กดบัฟ แล้วก็ฟาด 96 นะครับก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ขึ้นมานิดเดียวผมก็ใส่อันเดิมนะครับเพราะว่าอันนี้มันดีนะ ไปได้ทุกที่เลยนะครับพวกนี้ก็เก็บเข้าคลังไว้ โอเคนะครับถ้าผมใส่เป็นใน ธาตุดาร์ก2ใบก็น่าจะ 10M กว่านะครับนะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ